สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิงสกายวอล์ค อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยจ้า พามาเบิ่งขั้นตอนแรกเลยจ้า ตั้งแต่ไปซื้อตั๋วเนาะพี่น้อง ซื้อตั๋วเสร็จแล้วกะสิไปรับรองเท้า รับรองเท้าเสร็จแล้วกะสิไปขึ้นรถสองแถว
พู้นเด้ เขาเจ้าพากันขึ้นเต็มอยู่พู้นน่ะ
จุดขึ้นรถสองแถวพี่น้อง ทางหน้ารถเต็มทั้งสองคันเลยจ้า ต้องมาขึ้นคันใหม่ละ ถึงแล้วจ้า สิพาไปขึ้นสกายวอล์คแล้วพี่น้อง ใส่รองเท้าเรียบร้อย ไปเบิ่งกัน ว่าสิหมู่หรือจ่าพี่น้อง ผู้ใดสิย้านบ่ย้าน ถ้าเบิ่งเด้อ
<laughs> หมูน้อยหรือพ่อย้าน เอาถามดู
ห่าลางคนย้านแล้วพี่น้อง
อุ้ย
แต่อยากหัวบ่
เอาเร็วๆ
<laughs> แต่อยากหัวอีหลีพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
ก็บ่ต้องเหลียวข้างล่างตั๊ว เหลียวเบิ่งทางหน้าพุ้นน่ะ ฮะ
งามงามจ้า เบิ่งดูจ้า แม่น้ำ วิวทิวทัศน์สวยงามมากพี่น้อง เป็นตามาเบิ่งอยู่จ้า
วิวงาม
แต่สิ่งที่บ่เป็นตามา คือย่างบนกระจกนี่ล่ะพี่น้อง
ผู้ใดย้าน พ่อย้าน ก็สิเหลียวเบิ่งข้างล่างเฮ็ดหยัง อย่าไปปีน คันว่าย้านน่ะ ไปแล้วแม่
ว่าแม่นลูกสิย้าน ผู้ย้านบ่แม่นลูกพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ เป็นตาอยากหัวคัก บ่กล้าย่างต่อแม่จ้า ถอย ถอยเลยจ้า โอ้ย แต่อยากหัวเนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่งยามใดก็อยากหัวแหมพี่น้อง อันนี้คลิปจริง บ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้อง ย้านอีหลีแม่จ้า เป็นตาอยากหัวคัก
เอาแหละ
ผู้งาม ผู้งามผู้ฮ้าย ถามก่อน
บ่รู้
เห็นหน้าแม่แคทบ่
เห็น
สิว่าจั่งใดก่อ
บ่รู้
เขาเอิ้นว่าหม่องใดนี่
หัวขวัญคนจนคิดคำเว้าบ่ออกแล้วพี่น้อง บาดทีนี้
สกายวอล์ค เดี๋ยว
พ่อไปไหนแล้วนะ
สกายวอล์คไปแล้ว สกายวอล์ค สกายวอล์คเชียงคาน มา ฮะ พิเศษ ดูสิ
โอเค
สกาย
เดี๋ยวเบิ่งสองคนเรียน
สกายวอล์คเชียงคาน
ขายของซอยเรียน
ค่ะ บรรยากาศดี
กับพี่สาวซอมทรงพี่ไส้เรียน กระจกมันกระจก มึงมาเจอซอมน้องซอมน้องทรงพี่เรียน
ขายของก็มีอ่ะ
โอ้ย ตากล้องขาสั่นเลยนี่
ตากล้องขาสั่นละ
โอ้ย เบื่อดิ บ่อยากคิดสภาพ
บ่ไหวแล้ว
ฮะ
สิเว้าสู่ฟัง ปิดก่อน